เอ้ยหนึ่งซับหนึงไลหนึ่งแซ่เพื่อเป็นกำลังใจสบายดีท่านผู้ชมสำหร,รับคลิปนี้ก็คือตอนเสาร์เวลาประมาณ6กโมงเข่งพอดีพี่เนาะหลังจากที่ว่าเห็นตื่นมาแล้วเห็นไม่ทอแพทพันหนึ่งเขา่า เป็นเมท็อกเพดคนหนึ่งเขาเบาคู่น่ะพี่น้องแทนที่ชินอนอยู่ที่งบ่อเลยนี่คนนอนนี่คนน่องนี่นี่มานอนอยู่เพื่อนคูวเลยนะธรรมดากนน็นอนอยู่ที่กลางบ่อเนาะอยู่ในนี่นี่ใครบ่ไ,ขขได้เอาเสื้อมาปูแล้วน,อน่องเนี่นยนี่ไไก่ก็อยากกินเขาเล้นี่ บ่เฟื the the ่องเอา c ่ y จะอยากินข้าเลยไปเสมื่บ้านหี่ไปเที่ยวอยู่บนหนาปันสองวปหาผู้เาว่ะเแม่หรอาเขาจะตีกันนอนไปน้ำพนิไปน้พนันหาวใจกันพน่ะผู้เศร้าหยาดกันพน่ะข่าวปวดเศร้าสาวาหัใจักพิหรือเ่ามักพน้มักพนัน นักขนาดน,น,น้อยแต่เขาเป็นเฮียมากนีนักขนาดน,น้อยจะมาจะโม่งหมดขึน้นขึ้นนี่นะประมาณแป็นโม่งเองหมดว้ะยังสิแปดโม่งขับบุตทันรับเถื่อนใ <c oughs> ครบ้าเจ้าหลับเลย โม่จะมาต้องสิบโมงไปเลยจ้าออาไฟก็ว่าด,ดังหมดนูนนูนปิดไฟได้ไหมตุดตุดใกล้ไหมเดี๋ยวออกส่องนอนนี่กันไปไปมากก็โหดเจ้าก็ล่ม อ้าพ่อจันตื่นละสบายดีอาบน่าอาละ 6องสี่หกแปดสิบจุดสองสี่สิบหกสิบแปดสิบสอง่ปดสมามอี่กยังมาอีกตัวนสามสิบหยังไปเที่ยวเที่ยวได้ไห ลายเลี้ยงเนี่ยบโบโเจะขันเตงเอิญบ้าๆเลยไงแกนใไลาเลี้ยงนะเอิญเนี่ยเสิร์น่งพ่อจะไปเอากระโพดโบอิ่มที่ไผ่เลยกระโพดอิ่มบอกกระโพดมาบ้านเนี่ยบระไรกโผดรวยมากอ่ะรวยบักขบกไดไก่บักเนี่ยเห็นไก่บักลายเลี้ยงเสิร์นไงเอิญบ้าเลย ล่ะกระเจ้าเอิญสิแต่ของมันเรียงก็คือกันมันต้องออกมันต้องออกจะเอามาข้างอยู่นี่บักเกินสามสิบนาทีสองเพจนแหละออกแล้วนี่ตัวใหญ่ๆเนาะไกลสามสายพันด้วย คิดอยู่ปั้นหน่อยพนเขาไกบตายหลายเลยเขาว่าบอกมึงเขาเอาไก่อยู่นอกออกมาเนื้อเนี่ยไปว่ามันเป็นพญาเนาะมันเขาเอาไก่อยู่เนื้อมาเนี่ยเร็จตาปหกตายหนำเมื่อเขามาเลยยาไปจะได้ยาใครดีคือเก่ายาดได้จากลายแล้วดิ้นดิ้นเนี่ย มันหลายสิบมันสองร้อยน้อโอ้หอโอหแ้ได้ลด,ดมอแล้วอ่ะได้สองร้อยนาพ่นาเออน้องเใหา ่วงเนียอันนั้นเอาไปได้ยาวแล้วมิเตะเข้าไปไลยมาต้นมีเตะสรงๆแปเปตรบบนสาวสียงให่โทรให้กันบอกบนมีเบอร์อ่มีเฟซม,มีเบอร์อยู่เลยเฟซอันบอกลองออกพิมพ์เราบ Tiền bơm ngon. Bèn cây này gặp đi mình nhé Oi, lè đấy nè. Pak cái gì vậy, spo. mặt spo. cung spo. Mâ spo. Mâ spo. Mâ เฮ้ยแพ็คปอกๆนี่เกลมันเต็มเช่าด้วยเลยซองก่อนไกลขาซองตัวส้มตัวถือห่อนอืมเงินก่อนไม่พูดได้มันขามันขาดเขาพู้ก่อนขาดมันกินเลย อ่าอ้าวตัวนี้บ่ไปกิน oh. <Dante food> ยังม,ม,ม,นมนันม้นมาดิๆมันเลียวตำเทิงมันบ่ากันเน่เจอม่ยมเาละไม่อมตัวนี้ก็บเข้า่ะเพื่เขาเลยไก่ยังใกล้เอย่องจะเอื่นเท่านะป้อเลยบ่ม่ยโมีนัน,น,นี่นี่นี่เม็ดหนึ่งใคน,นี่จ้าคอยกบหกเขาเจอมา ผูท่าออกชีวะโอ้ไก่ขึ้นไปทำงานเพื hmm. 是是 oh, ่อนเพื่อนไก่อมหลักจะเอิญผมไม่ได้ถก่อนอ้าวสบายดีอ้าวยังไมให้เมียลูกนึงเข้าบอสยังไมให้เมียลูกบอสไปไปนอนอยู่บ้านทักกองเมียบอมาแม่ซ้ำอ้าว แม่นอนดีวันนะกองแม่นอนมือวานละเมืวานเราก็ไปเฮืีนแม่สักเดียวนที่เหยียดแม่สักแม่สักม่เโอ้ต่อไปนี่ไปการเคียดการกบกันเลยนี่เนะกบเคียอาไปการไปการมาไหนมา bao bao nhiêu anh? vậy đó, vậy đó, vậy Ai vậy đó, không เขาเบิดเแล้วโอ้มันไนี่ไปซื้อเขาเขาเบิรอตเลยมั้งเฮ้เอาเขาเก,กลือไก่เหมกันเบิร์ตโน้ตเกิดแดงจิ้มแล้วคันบอออกจากบ้านบอเห็นด่านเดนไก่คันบอ,อไปเดินทาง บห้อมเห็นโลกก่วง,งเวปเิดประสบการณ์ใหม่ผจญภัยในดินแดนลาดซากสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมศาสตรที่สวยงามทััวทุกภาคของประเทศเราและพบปะผู้คนที่มีหลากหลายอารยธรรม และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของสนาาุน <ess> ทรีเล่าท่องเที่ยวเมืองเล่าแบบสบายใจไปกับไกดทักสินปุใจติดต่อได้ตาม QR โค้ดทั้งวอตแอดไลน์ไอดีและเบอร์โทรศัพท์ 8620์ 8, 6, 2, 0, สาหาจิตสองเก่าสามทิตหนึง่นงไกด์คุณภาพและ,ะมีประสบการณ์หนนานลายกว่าสิบปี